ทันทีที่มีข่าวว่าชีวิตผู้จัดการอย่างฉันนะ กับชายบ้าระห่ำชื่อนายภาคิน ขับรถไปฝึกไปซ้อมถึงราชบุรี เช่าโรงแรมนอนเป็นเดือนเดือนบางทีมีงานต้องทำไปกลับวันเดียวก็ไปอยากซ้อมอยากฝึกมีความสุขครับเจ้ ตั้งแต่เป็นผู้จัดการอยู่ด้วยกันมาจะเรียกว่าชินกับความบ้าระห่ำความใจใจฉบับโตโน่ก็คงไม่ผิดเพราะร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมาตั้งแต่เดินเก็บขยะยันว่ายน้ำข้ามเกาะเป็นเกือบร้อยกิโลเราก็ทำกันมาแล้วแหววแนวว่า you jump I jump เอ็งโดดข้าโดดเอ็งทำข้าก็ทำด้วยมาถึงวันนี้ตื่นเต้นนนทั้งพี่ทั้งน้องละค่ะวันที่โน่ต้องไปเข้า bubble เก็บตัวร่วมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เจ้ขับรถไปส่งที่โรงแรมที่ใช้กักตัวเราต้องจอดรถด้านหน้าเพื่อเอาของลงและรอคนมารับโน่ไป swab ตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเข้าเก็บตัวมาตรการสุดเคร่งกระเป๋าถูกเช็ดฉีดพ่นมีพนักงานมารับของไปแล้วก็พาโน่เดินเข้าไปโน่บอกว่าเจ้อีกสิบแปดวันเจอกันนะเจ้บอกโน่ว่าสู้ๆนะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้คุ้มค่าทุกวินาทีนะรักแกนะโน่บอกรักครับเจ้ก่อนกลับเจ้ก็ยังไม่วายแอบถามทีมงานว่าเอาอาหารมาส่งได้ไหมซื้อของมาให้ได้ไหมฝากไปให้ก็ได้ไม่ต้องเจอตัวทีมงานบอกไม่ได้ครับพี่เมย์เป็นกฎรักษามาตรการความปลอดภัยเรื่องโควิดทุกคนต้องอยู่แต่ในห้องจะออกมาแค่เวลาซ้อมกับแข่งเท่านั้นอาหารการกินทุกสิ่งต้องมาจากภายในครับลดความเสี่ยงทุกทางอีเจช็อปอ้าวตายแล้วน้องฉันจะอยู่ยังไงกินแบบไหนอิ่มไหมนอนหลับหรือเปล่าห้าร้อยห้าสิบห้ารีบโทรไปหาโน่ทันทีแกกบกอฉันคุยกับทีมงานบลาบลาบลาเล่าไปนั่นนี่โน่นจบที่โนสวนกลับมาว่าเจ้ผมอยู่ได้ไม่ต้องห่วงผมมมก็นะอีเจ้ก็แบบว่าฟีนประมาณส่งลูกเข้าโรงเรียนประจำคุณหมอของสโมสรแอบถ่ายวิดีโอมาให้ตอนตรวจหาเชื้อเมื่อบ่ายบอกว่าทีมงานพนักงานคุณหมอพยาบาลพากันช่วยลุ้นผลตรวจกันสุดโดดฤทธิ์เอโพสแชร์ by มาเอนาลินทอนขีดล่างแฟมิลี่แอดมาเอนาลินทอนแฟมิลี่การนี้มีเพื่อนพ้องรวมถึงแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก